ไปไหนอะ่ะวันนี้มาทำอะไรคะ <c oughs> ห่นยรูปหน่อยหันมาหน่อยเร็วมองกล้องเร็วมองกล้อง,กองเร็วมองกล้อง,กองเร็ว ยืนดีๆไม่ปีนนะคะอย่าตกนะมามองกล้องเร็วมองกล้องเร็วยืนดีๆนะมอมี้ไออัวนี่ยอางจับมือนด้วยงไหนป่ะ แก้วมันจะใส่น้ำแข็งไมใช่ไหม้แก้วจะใส่น้ำแข็งั่งแก้วเปล่าแคั่องใบเมู็ปแก้วนะครับของแก้วเด็กสองสนับยารันี้ม่ะมันนกอที่ยกหลอดไม่ใช่หลอดชั้นนเป็นหลอดน้ำส้มบมมีหลอดนะ

อันนี้ป้องยกขึ้นมาเลยโอ้ยเป็นช้อนใช่ไหมทำได้ไหมยเพิ่ย่เพเพิ่ย่เพิ่ะกบกันจินนาการอยู่เนี่ยทปูเดีิเดี๋ยวโอ้ยจังเลยพินสังหมกี่บาทหน่งานี่ี่าทนี้ไว้นี้ไว้กี่บาทเช็คไหมคะเล็กหนูต้องคิดตินะนิ่เนี่ยกี่บาทะ่ลกี่บาทํามบากี่แล้วหนูคิดเลยเอากี่บาทจะเอาเี่าทจะเากี่บาทเ เดี๋ยวทำฟรีใช่ฟรีหรอตอนนี้บอกว่าต้องต้อฟรีอะเจ๋อฟรีโอ้ขอบคุณค้ะใจดีมากนีไอะไรุดทุนุดนมาเข่า หันมาทางนี้แล้ว